ปัญหาป้ายใจกนในค่ะนังกะปานป้ายจากขึ้นเหยอคือจันมาป้ายเจอนำเจอของคนเฮาซ้ำยุบยอมลงกว่าป้ายโตเคืองภายนอกนั้นมีลองตื้อตอนขึ้นเหยอก็ป้ายเจอภายในซ้ำห่างให้ลงมาติ๊กๆลองวนยาวต่อกันการเอาเจอเสอไว้นักเหนือกันลองหมอด้วยหันลองลีกันหมอลุ่มลาด้วยถึงกันแลลองหมอนับยำกันเจอในมันลดย้อมแอมางมาในก้นเฮากำน้ำตีอำตันฟางแม่นเสอเจอเจอในเงางามันแต่ดีป้ายเจอมาในเลยว่าน้ำเจอก้นเฮายอมหมางเยาปอป้ายเจอยุบยอมจึงจ่าปัญหานำหลายภายนอกตีเกิดขึ้นมานั่นง่ายง่ายก้อยปัญหาก็ต่อก็จุ่มต่อจุ่มแลเมืองต่อเมืองจื้อๆในจางป่อเป็นมาไลกูมือเยาอาจึงเมืองหมังอันเอาใจคุยหันให้จ้าเฮ็ดเป็นตั้งยำฟิงเมืองเขากว่าแปดเนอหลิกพื้นเขาจึงไลหันเขาลึกแต้มลองจ้านำเลยสีลองหลีดีเนอออมลุ่มว่าในเงาหางเสียงว่าเจอในก็เหมือนหนังเมืองหมังลูกซ้ำลงปองจึงกอหลีผู้แต้มข่าวกอหลีอ่อนกันแต้มลาดเฮอเปิ้นจังอำนั้นเฮอตั้งยุ่มยำเมืองลู่เหนือกนต่างเมืองต่างเจ้าคือว่าไหนอ่าก้นเฮาในพอตีลัดลองอำลีค่าคือกันในแห้งในตีลูกเอาเลยมาอำฮู้อ่าลาดตั้งวันก็อำเยาไหลปอหันเปิ้นต่างลิกฟดขึ้นมาใน Facebook อันอำแม่นใจเฮากว่าปันตั้งหันถึงคอมเมนต์นำว่าน้ำลาว่ากันป้อเต็มหน้าป้อเป็นลองลีซ้ำสาธุเอายังอำเต็มสามกำใกล้ๆไลยินก้นยิ้มหอมลัดหมางปอกไลหลูแม่นเนอปับว่าเฮาเฮ็ดลองลีสิปอกนั่นเปิ้นอำต้องเขาต้องลองจ้าอันเฮาเฮ็ดผิดหนึ่งปอกนั่นก้วยอันในมันป่องว่าก้นว่นลีแอเจอหมอว่นให้จ้าซ้ำนำหนานั่นหยังลองอำหมอว่นผายลีก็ก็เปื้อเฮาอำมีตั้งยามพึกวนเยาการตีอำฮู้แลอำพึกนั่นก็ชวนเฮาไว้เมาเนื้อ positive thinking อำเสอเจอไว้นักต่อลองว่นลีนั่นอยู่อันในเป็นเงางาปัญหาปลายเจอคนเฮายุบย้อมอันผู้แต้มหันถึงไว้และในเป็นตัวแหนมันกำพองก้วยไม่สูงค่าเขา Nang Kham Khong ค่ะสืบเปอร์ปันแห้งแทงวิดีโอโหนะคะไม่สูงค่ะ